สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง รถเกี่ยวซิ่ง combine ไทยแลนด์ครับวันนี้มาดูช้างน้อยเทอร์โบครับ นี่ครับคันนี้รถ บี หกสอง ครับรถยัง ใหม่ป้ายแดงอยู่เลยครับแค่สภาพรถ ล้างไม่ค่อยสะอาดครับ ก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับ รถยังสวยยังใหม่เลยครับนี่ก็เปิดตู้ไว้ครับ ครับ รถคือรถสวยอยู่ครับ คันนี้ปล่อยราคาหกสิบต่อรองนะครับ ปากเกี่ยวน่าจะประมาณสองเมตรครับ อันนี้เป็นเกลียวดันครับเกลียวดันเกลียวเลดครับเกลียวเลด ก็รถก็พร้อมเอาไปใช้งานต่อครับ ถาดก็เป็นถาดเลดนะครับ ข้างปากเป็นเหล็กนะครับ นี่ครับสภาพสวยครับก็เหมือนรถเดิมๆโรงงานเลยครับนี่ กระบอกคอยกหนึ่งตัวครับ แต่รถยังสวยนะครับ ล้อนำตัวนี้ล้อนำ สิบ เท่าไหร่นี่ นี่ครับล้อนำน่าจะล้อนำสิบเท่าไหร่สิบสองหรือสิบสามครับ ล้อเลอร์ล่างก็ยัง สวยอยู่นะครับล้อเลอร์ ไม่มีแตกนะครับ ล้อเลอร์ล่างก็แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูกครับลูกบนโซ่สี่จุดห้าข้อ โซ่ก็ยัง ใหม่นะครับใบแท็กก็ยังใหม่ นะครับ บักเก็ตตัวนี้น่าจะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าฟันไหมนะครับ อันนี้เป็นตัวเดิน พี ซี สี่สิบนะครับเผาใหญ่นะครับ นะครับ ช่วงล่างก็สวยแหละรถใหม่ นี่นะครับ ทั้งไฮดรอลิกนี่นะครับ ยังใหม่ยังสดอยู่นะคันนี้ แค่เอาไปล้างใหม่ล้างดีๆครับก็สวยแล้วครับ เท่าไปข้าวก็เป็นเท่าเลทครับนี่ ใหม่ๆเลยนะครับ จอดเก็บนะครับ นี่ครับ มออยก็ไม่รู้นะมออยยังใหม่ นี่ราคาหกสิบสภาพนี้ต่อรองได้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับหายากครับ สภาพนี้ครับ นี่ครับ ถ้าล้างดีๆนี่ เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยครับมีแค่ไม่ได้ล้างดีๆนะครับ นี่ก็เป็นเลดครับพับนะครับมันสวยๆครับ สวยมากครับ แต่ว่า ตูดปองครับมันเล็กไปนะครับ ถ้าติดคีรีบนี้รู้จะเข้ายังไงครับอันนี้ก็พับเหมือนกันครับสวยครับ คันนี้มีเทอร์โบครับ นี่ครับ ปั๊มแฟดด้วยนะครับ หายากครับ เครื่องเล็กมีเทอร์โบ ไดชาร์จ ใหญ่ด้วยครับ มีเทอร์โบด้วยครับ เครื่องร้อยสามห้า กระตกร้อยเจ็ดสิบนะครับประมาณนี้หม้อน้ำก็ไม่รั่วครับ สภาพดีครับ นี่ครับ นู่นครับฝาครอบอยู่นู่นนะครับฝาครอบอยู่นู่น ถอดออกครับ นี่ครับ รถบ้านครับ จอดเก็บครับ นี่ครับ มอเตอร์ ครับ ตัวเดินก็เป็นตัวเดินใหม่นะครับ เค พี ไอ นะครับ ของเกษตรเลยนะครับ นี่ครับ ตัวเดินใหม่เลย มอเตอร์ใหม่นะครับ ปั๊มใหม่ นะครับ เครื่องคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องใหม่ด้วยนะครับเนี่ย น่าจะเป็นเครื่องคัมมินหรือเปล่านะครับเพราะเกษตร จะใช้เครื่องคัมมินนะครับ ตอนนี้ รถตัวเล็กนะครับ คือรถสวยนะครับ ลมอะไรก็ยังมีครับ กองแก้วก็เป็นกองแก้วเลสครับนู่นครับเฮ้ยไม่ใช่กองอากาศเป็นกองเลสครับตรงนู้นครับ ตรงนู้นครับ ท้ายเป็นท้ายเลสนะครับ ระบบปล่อยข้าวก็ใช้เหมือนตัวใหญ่ครับเนี่ยครับ ใช้มอเตอร์ นะครับ เหมือนตัวใหญ่เลยนะครับ รถสวยครับ คือใครสนใจก็ติดต่อที่ศูนย์แปดสองห้าสี่เจ็ดเจ็ดหกสามครับมาดูรถได้ครับ แต่ว่ารถนี่มันพร้อม ไปโรงงานได้เลยครับเนี่ยโรงนาปังก็ได้เลยครับ ใครที่หารถอยู่ครับ นี่ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องสนใจครับ พวกนี้เราล้างได้ครับนี่พวกคราบไอ้นี่ครับ เราล้างได้แต่เขาเขาไม่ได้ล้างสะอาดนะครับไม่ได้ขัดครับ ผมมอง ผมว่าแบบนี้นะครับ ซึ่งมันสวยมากครับ นี่ครับ แผ่นผมก็ยังไม่รั่วครับ คือรถมันยังใหม่ครับ ครับตูนวด โหลูกตีมีเว้นด้วยครับ ลูกตี ไล่เบาครับ นี่ครับกระบอกยกก็ยังไม่รั่วไม่ซึมครับ นี่ก็เป็น control ทุกนี้ก็เป็นแผงแผงฟิวครับ มี control ครับ รถพร้อมโรงงานเลยครับคันนี้รถบ้านนะครับ ซื้อมาปีหกสองครับ รถก็ประมาณสองปีครับ เกี่ยวนาปีไม่น่าจะได้ถึง มาใช้งานยังไม่ได้ประมาณสองพันไร่น่าจะยังไม่ถึงครับคันนี้มันยังสวยอยู่ครับ มีพวกเกวัดรอบเกวัดความร้อนก็มีครับนี่ครับส่งแผงฟิวนั่นนะครับ ที่นั่งก็กว้างครับ ครับก็เอามาใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดี